You in the middle. You in the middle.
กราบสวัสดีนะครับผมมาวันนี้มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น CHANNEL เนาะครับผมมาวันนี้มาอยู่กับตัวป่วนไฮโลไทยนะครับผมมาวันนี้ก็จัดไปครับทุน90 90นะครับทุน90ครับกับไฮโลไทยนะครับผมมาของตัวป่วนครับมานี่ตัวป่วนสิมา test ให้ดูนะครับผมมา เน้นๆครับขอ test เน้นๆดอกเดียวเลยแล้วกันนะครับผมไฮโลไทยนะครับผมมา จัดไปครับผมมาขอเน้นๆบักราเอ้ย สิเป็นจังใดมา3 ดอก 90ครับผมมา3 ดอก 90มาเผื่อจะโดนบ้าง ขอเน้นๆขอเน้น มาดิอาหมวยเปิดมา ดอกเดียวขอจบ มาดิ 3ครับโอ้โห 3เอี่ยวครับ
1 3 5
ดอกเดียวจบครับบอกเลยครับผมมาได้มา180ก็พอเลยแล้วกันเนาะ บอกแล้วครับเน้นๆดอกเดียวครับพอได้ค่าข้าวเนาะวันนี้มาหาค่าข้าวแค่ พอได้มีทุนมีหลักร้อยพอได้กดได้นะครับผมมาโอเคครับงั้นนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมง่ายๆครับเน้นๆครับไปก่อนแล้วครับ